vivo Y35 จ่อเปิดตัวในเร็วๆนี้ยืนยันมาพร้อมกับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็ว 44 วัตต์ ให้ ROM หน่วยความจำในตัวเครื่อง 256 กิก ให้ RAM 8 กิกบวก RAM เสมือน Extended RAM อีก 8 กิก ถือว่า RAM เยอะมากๆเลยในรุ่นนี้ เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ OnePlus 10T โทรศัพท์มือถือเรือธงรุ่นอัปเกรด มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 8 Plus Gen 1 มาพร้อมกับพลังการชาร์จเร็ว 150 วัตต์ ผสานกับกล้อง 50 ล้านพิกเซลตัวท็อปในราคาเริ่มต้น 23,500 บาท ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน เรียกได้ว่ามีเบาะแสรุ่นใหม่อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวสำหรับโทรศัพท์มือถือจากค่าย vivo นะครับ คราวนี้เป็นคิวของตระกูล Y Series ในเรื่องของ vivo Y35 ออกมาเพิ่มเติม จากรายงานล่าสุดนะครับ มีภาพ render ของ vivo Y35 Series ออกมาแล้วนะครับ จะเห็นในเรื่องของกล้องหลังมีการเปลี่ยนแปลงดีไซน์ให้ดูพรีเมียมตามยุคตามสมัยมากยิ่งขึ้นสำหรับ vivo Y35 นั้นเตรียมเปิดตัวในประเทศมาเลเซียในช่วงเร็วๆนี้ พร้อมกับวางจำหน่ายนะครับในช่วงกลางเดือนสิงหาคม โดยจะมีจุดเด่นในเรื่องของกล้องเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็ว 44 วัตต์ และมีหน่วยความจำ 256 กิก ให้ RAM มา 8 กิกรองรับฟีเจอร์ Extended RAM เพิ่มอีก 8 กิก ทำให้มี RAM โดยรวมนั้น 16 กิกเลยทีเดียว ราคาราวๆ 1,099 ริงกิตมาเลเซีย หรือประมาณ 8,900 บาทนะครับ ส่วนรุ่นนี้จะวางเข้ามาขายในไทยหรือเปล่านี่ต้องรออัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะ
There are many kinds of
ล่าสุด OnePlus ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นอัปเกรดอย่างเป็นทางการ ภายใต้ชื่อว่า OnePlus 10T โดยจะมาพร้อมกับสเปคบางส่วนนะครับที่มีการอัปเกรดมาจาก OnePlus 10 Pro สำหรับ OnePlus 10T นั้นจะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของหน้าจอ OLED ขนาด 6.7 นิ้วความละเอียด 2,412 พิกเซลคูณ 1,080 พิกเซล และมีค่า refresh rate 120 Hz นะครับ และในเรื่องของการแสดงผลเป็นแบบ 10 บิต HDR 10 Plus ด้วย ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 8 Plus Gen 1 นะครับ ขออภัย แล้วก็ในส่วนของ RAM นะครับ แบ่งเป็น 2 รุ่น 8 GB และ 16 GB UFS 3.1 นะครับสำหรับหน่วยความจำ 128 และ 256 ในรุ่น RAM 12 GB นั้นจะมีหน่วยความจำ 256 มีวางจำหน่ายที่ประเทศอินเดียด้วยนะครับ อีกหนึ่งในไฮไลท์ของมือถือรุ่นนี้ก็คือระบบระบายความร้อนครับ ที่เรียกว่า OnePlus Cyclo Velocity นะครับ Vapor Cooling System ที่จะมีการเปลี่ยนโครงสร้างนะของระบบระบายความร้อนในบางส่วนเนี่ยให้ดีขึ้น คือพื้นที่มีขนาดใหญ่ขึ้น พร้อมกับมีการปรับวัสดุนะครับ ช่วยให้ประสิทธิภาพการทำงานกระจายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นสูงสุดถึง 64% ในเรื่องของแบตเตอรี่ 4,800 มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็ว 150 วัตต์ ซึ่งทาง OnePlus เคลมว่า สามารถชาร์จแบตเตอรี่ 10 นาทีเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ตลอดทั้งวันแล้วนะครับ ด้านของการถ่ายภาพครับ OnePlus 10T ก็ให้กล้องหลังมา 3 ตัวในเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซลของ Sony IMX 766 OnePlus 10 Pro ก็จะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับที่มีกล้องเหมือนกัน ในส่วนกล้อง Ultra Wide เนี่ยจะให้ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล ถ่ายภาพมุมไม่กว้างเท่าไหร่เนี่ย119 องศาจุด9 macro 2 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของกล้องเซลฟี่กล้องหน้า 16 ล้านพิกเซล OnePlus 10T มีให้เลือก2สีนะครับ ได้แก่สีดำแล้วก็สีเขียวนะครับ โดยจะเริ่มวางจำหน่ายสู่ยุโรปและสหรัฐนะในช่วงปลายเดือนสิงหาคม โดยจะเปิดราคาในสหรัฐอยู่ที่ 649 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 23,500 บาท ในรุ่นของ RAM 8 GB หน่วยความจำ128 และ 749 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 27,100 บาทสำหรับรุ่น RAM 16 GB หน่วยความจำ256 ส่วนวางขายในประเทศไทยเมื่อไหร่ เดี๋ยวไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย